โอเค เอ้ย
ว้าย เอาไม่ได้อย่างนั้นแกล้งกัน
เป็นแป้ง
ดูยิ้มสามหยด
สามหยด
โอ้อันนี้โอ้โอ้โอ้
ค่ะ โอ้โห โอ้กี่หยดแล้วอ่ะ
โหยังกะเค้กเลย
ใช่
เห็นทะลุเลยอ่ะ YimYam TV
สวัสดีครับวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะมาชวนหนูยิ้มหนูแย้มทำแพนเค้กแต่ไม่ใช่แพนเค้กโอ๊
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ย แย้มเจ็บเลยอ่ะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
<laughs>
<laughs> จะมาชวนหนูยิ้มหนูแย้มทำแพนเค้กแต่ไม่ใช่แพนเค้กธรรมดานะเพราะปกติแล้วแพนเค้กธรรมดาจะเป็นวงกลมทั่วไปนะแต่อันนี้เราจะมาทำแพนเค้กเป็นรูปร่างกัน
จะมาทำแพน
อ๋อเหมือนว่ามาวาดเป็นรูปร่างอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเหรอ
นะคะ ใช่ค่ะ อันดับแรกเราใส่แป้งลงไปนะ
ใช่อันนี้ใช่ไหมว่า
เป็นแป้งกับเป็น
ใช่ค่ะ
ขอคนเอง
แป้งแพนเค้กสำเร็จรูปละเสร็จแล้วใส่นมสดลงไปค่ะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยใส่
ใส่นม
นมสองกล่องเลยเหรอคะ
สองกล่อง
โอ
โอ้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 
้ระวังระวัง
ขอโทษค่ะ
นมสดทั่วไปเลยค่ะแล้วก็
นมสดทั่วไปเลย
ใส่ไข่ค่ะ
นี่
ว้า
โอ้
วเห็นไหม
ตอกไข่ได้แล้วโอ้ไม่มีเปลือกเลยใช่ไหม
โอเค ใช่เก่งละทำบ่อยไง
ดูส
เออโอ้
ิ
ทำละ
เพื่อนเตะเลี้ยมันต้องแป้งนุ่ม
อุ้ยอุ้ยช้อนหายไปแล้ว
เฮ้ยหนูแย้ม
หนูแย้มทิ้งช้อน
ช้อนหายไปไหน
หาย
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะใช้
ใช้ทิชชู่เปียกแทนกระดาษอยากตีเอ
เครื่อง ตีแป้งช่วย
งอยากตีเอง
อ่ะ
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะให้ยิ้มแย้มตีเองนะ
แต่มืออย่าเอาเข้าไปใกล้นะเดี๋ยวปั่นนิ้วได้นะ
ปึ๊บ
ยิ้มระวังนะ
หนูยิ้มจับเลย จับเลยนะจับเองนะข้างหนึ่งจับภาชนะไว้
ระวังมือด้วย
โอ้
ว้าว โอ้โห
โห ยังกับแบบมืออาชีพเลยอ่ะ
เชฟหรือเปล่าเนี่ยเป็นเชฟหรือเปล่าเนี่ยเชฟแย่มาแล้วปั่นอย่างรุนแรง
ว้าวหนูแย้มอย่างเร็ว
ระวังขั้นตอนนี้นะต้องอยู่ในการควบคุมของผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ให้ผู้ใหญ่ดูแล
แม่ปุ๋ยด้วยช่วยด้วยนะพร้อมแล้วเรา โอเค
คนเองคนเอง
อันนี้คนเองเข้ากันยังลองยกขึ้นดูโอ้โหเข้ากันเลย
และอันดับต่อไปวันนี้เราจะมาขึ้นรูปต้องมีสีสันนะคะเราจะเอาผสมกับสีผสมอาหารนะคะ
อ๋อสีผสมอาหาร
สีแดงนะ
สีแดงหยดนิดหน่อยพอนะคะนิดหน่อยพอ
กี่หยด
หยดหนึ่งหยดลองดูก่อนมันสีโคตรเข้มนะแล้วก็คน
หยดเดียวเองเหรอ
มันง่ายได้เลย
นี่ไงเห็นไหม
ยังจะนับ
ใส่สองหยด
สองหยด
ยิ้มจับไว้
ตอนนี้หนูยิ้มคนเป็นสี
อึ๊บ ยิ้มคนเลยคน
แดงแล้ว
ให้สีมันละลายเข้ากับเนื้อของแป้งแพนเค้กเลยค่ะวางด้านข้าง
จับขวดด้วยแหละ
ถือเองนะ เห็นไหมมันจะมีที่เหมือนสำหรับตวงง่ายๆค่ะยกขึ้นนิดนึง
จะงอ ยของมัน โอ้
หนูแย้มสี
ตอนนี้สีเหลือง
สอ
เหลือง
ใส่สามหยด
ง สาม
โอ้
ว้าวออกเหลืองอ่อนๆโอ้สีเหลืองสวยเอ้ยสวยสีเหลืองเด่นเลยอ่ะ
สวยเลยอ่ะ
ว้าวเฮ้ยสีต่างแล้วเนี่ยนะ เทลงเลย
ยกขึ้นนิดนึงจะได้ อย่างนั้นแหละ
เอาตรงๆล่ะ
ตรงๆ
โอ้โอ้
ของหนูยิ้มต่อไปหนูยิ้มเอาสีอะไรคะ
ฟ้า
สีฟ้า หนูยิ้มหยดเลย
สอง แล้วก็สาม
โอเคมาปิด
อู้เป็นหน้าวู้
คนเลย
เป็นเหมือนหน้าการ์ตูนเลย
คนเลยค่ะ
แมว
จับไว้
โอ้ยสีฟ้าจี๊ดฟ้าจี๊ด
มันออกสีมิ้นท์เลยอ่ะ
เนาะสีมิ้นจริงด้วย
คนคนคนยกขึ้นนิดนึงยกขึ้นอย่างนั้นเลยค่ะ
ใส่หมดเลยลูก
ใส่หมดเลยค่ะ โอเค
ว้าย เอาไปหน้าอย่างนั้นแกล้งกัน
แป้ง
เดี๋ยวยิ้มไม่แกล้งเพื่อนเดี๋ยวยิ้มต้องทำยังไงดี
ไปเอาเช็ด ไปเอาทิชชู่มาเช็ดให้เพื่อนไป
ดูเบบีหน้าเปื้อนหมดแล้ว
เอาทิชชู่มาเช็ดให้เพื่อน อันนี้ทิชชู่
เฮ้ย เบบีเล่นชู่ไม่เอาไม่เอาเข้าปาก อ่ะเช็ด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  สามหยด
สามหยด
โอ้อันนี้โอ้โอ้โอ้
ค่ะ โอ้โห โอ้กี่หยดแล้วอ่ะ
10 หยดแล้ว โอ้โห
จับไว้นะจับตรงนี้ไว้ค่ะ
ม่วงเข้มเลย
จับตรงนี้ไว้
โหยกับบลูเบอร์รี่เลย
โอ้ยกำลังสวยเลยนะประมาณเนี้ย
ค่ะ
โอ้โหสวยมาก
ม่วงแล้ว
อีกไหม มิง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  โอ้
อุ๊ยว้าว
ย โอ้ ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อันนี้เลอะไปนิดนึงเดี๋ยวเช็ดเอา
โอ้เลอะเลอะเลอะ สีใช้ได้อยู่นะ
แม่ปุ๋ยขอลองก่อนนะทำเป็นครั้งแรกนะเอาใจช่วยแม่ปุ๋ยด้วยนะคะขอสีม่วงขอสีม่วง
นี่น้อยอ่ะโอเค
ลองดูลองดู
สีม่วง
นิดเดียวก็พอนะเพราะแย้มไปสีโปรดของแย้ม
อ่ะ โอเคค่ะ ขอยืมสีฟ้าได้ไหมคะ
เฮ้ย
น่ายิ้ม
เฮ้ยหอมมากเลยอ่ะหนูยิ้ม เสร็จแล้ว นะแม่ปุ๋ยจะใส่สีเหลืองนะคะ
เฮ้ยเป็นหน้ามันเหรอ
แม่ปุ๋ยทำไมใส่ทับปาก
อ๋ออ๋อ
ใส่ปากใหม่ก็ได้นี่
ขอปิดก่อนนะคะขอปิดค่ะ
ทำไม ทำไมอ่ะ
เพื่อไม่ให้มันเห็นค่ะ
อ๋อมันปิด
ปิดหมดเลยครับ
อุ้ยไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ไม่เห็นอะไรเลย
ทำยังไงดี
ลืมอ่ะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนลืมอ่ะ
เฮ้ยทำยังไงดีฮะ
อ๋อเดี๋ยวมันก็จะมีรอย
มีรอยยังไง
ไม่มั่นใจเหมือนกันน่ะตอนนี้ดูสิตาแม่ปุ๋ยหายไปเลยอ่ะตาสีม่วงแล้วก็ปากสีฟ้า จะเริ่มสุกแล้วนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะมาละ
พอพลิกปุ๊บมันก็จะมี
ได้เปล่า
เดี๋ยวกันนะดูกันนะเอาได้แล้วนะคะได้แล้วป๊าป๊าหนึ่งสอง เย้ เห็นไหมคะอันนี้ตาค่ะอันนี้ปาก
เออ
เฮ้ยเห็นไหม รูปมันอยู่ข้างล่าง
โอ้ยน่ารักอยู่นะเห็นไหม
คือเอาง่ายๆเราอยากได้รูปอะไรเราต้องวาดลายเส้นวาดตาวาดปากวาดจมูกก่อนนะคะแล้วค่อยลงส่วนแบบที่อยู่รอบๆมัน
อ่า อ่า
ไม่คิดว่าจะทำได้อะเคยไปกินข้างนอกร้านข้างนอกไงไม่คิดว่าตัวเองก็จะทำได้เหมือนกันทำง่ายมากเลยนะคะขออนุญาตใช้มือแม่ปุ๋ยล้างมือแล้วนะคะนี่อันนี้คือด้านตรงนี้
อ๋อนี่เป็นอย่างนี้เลย
นี
โอ่เคกลับมาเลยมันจะได้สุกๆ
ชึบ ชึบ ว้ายหนูยิ้มเฮ้ย
เฮ้
นี่ค่ะ
ย
น่ารักไหมคะ
หนูยิ้มก่อนให้หนูยิ้มก่อน
ให้หนูยิ้มก่อนนะคะ
แม่ปุ๋ยช่วยหน่อยนะดูด้วย
ไม่ใช่อย่างนั้นแหละแม่ปุ๋ยช่วยไหมคะ
นะ
อ่ะฮะ
ให้ช่วยว่า
พอเทปุ๊บก็ต้องนี่เลยนะไม่ต้องบีบมันมันค่อยไหล
เดี๋ยว นิ่งๆค่ะนิ่งๆนิดนึง อึ๊บ
เฮ้
อ่ะฮะหนวดไหมหนวดไหม
หนวดมันหนวดมัน
อึ๊บ อึ๊บ
เออคราวนี้ข้างในหนูยิ้มทำได้เลยเอาหลากสีก็ได้แต่ต้องระวังมือแค่นั้นเอง
ระวังมือนะคะ ระวังมือข้างใน ยกเลยยกเลยใช่อย่างนั้นปุ๊บยกเลยค่ะยกเลย
เออ
ทำให้เห็นรูปทั้งสองฝั่งได้ไหมคะ
ค่ะ โอเค ได้
ฮะ
ทำให้เห็นรูปทั้งสองฝั่ง
เม่น ได้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะทำครึ่งไง
อึ๊บ
อ๋อทำสองฝั่งก็ได้
ฮะ เร็วหนูยิ้มอันนี้มันจะสุกแล้วค่ะลูกยิ้มต้องเร็วนิดนึงเพราะว่าอันที่
เร็วๆต้องเร่งมือนิดนึง
เสร็จแล้ว
เขาทำก่อนหน้านี้
เอาสีอื่นเอาสีอื่น
สี
รีบ
ใส่
อะไรสีเนื้อ
ทับรีบทับ
ทับมันทับมันเอาสิ
สีม่วง
เร็ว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 หนูยิ้มเร็ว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 บีบเลยบีบเนื้อน่ะใส่อย่างนี้เลยค่ะทับไปเลยบีบเลยค่ะอย่างนั้นแหละเร็วเร็วเดี๋ยวมันจะไหม้
อ่ะ เออใส่อย่างนั้นใส่ให้เต็มใส่ให้เต็ม
อย่างนั้นแหละใส่ให้เต็มใส่ให้เต็มเร็วๆตรงกลางเอาสีอะไร
สีนั่นก็ได้
สีเหลืองเอาใส่ลงไปเลย บีบไปเยอะค่ะบีบใส่ลงไปเยอะ
โอเค
โอเค ว้าวสวยไหม อุ้ยหนูยิ้มสีสวยสวยอะ
ได้เปล่าได้เปล่า
ได้ค่ะหนูยิ้มแป๊บนึงนะหนูยิ้มเราช่วยกัน
อ่ะ ไม่ต้องมั่นใจว่าจะพลิกไปทางไหน
แม่ปุ๋ยกลับด้านให้แม่ปุ๋ยกลับด้าน นะหนึ่งสอง ว้าว สวยมาก
<laughs>
ว้าวตื่นเต้น้ฟูมากเลย
โอ เป็นสีเสื้อน่ารักมากเลย
น่ารักมากเนาะ
โอ้ยยังอยากจะกินแล้วอ่ะ
โอเค แม่ปุ๋ยแบ่งครึ่งให้นะคะ
ไปทางนู้นสิหนูย้ำนั่งนู้น
แบ่งครึ่งนะ
ยังลืมช้อนส้อม
โอ้โหแม่ปุ๋ยแบ่งครึ่งเลย
แบ่งครึ่งตาเลยค่ะ
ได้ยังได้ยัง
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้วชิมดูดิเป็นยังไงบ้าง
กินตาครึ่งนึง
อร่อยยัง โอ้
อยู่นี่แล้ว
ให้หนูแย้มลองชิมดูเป็นยังไงบ้าง
แล้วแค่นี้
หนูย้ำชิมมาสิ
ชิมหน่อยค่ะ อร่อย
อร่อย
ว้าว
หมด
มาดูของหนูแย้มหนูยิ้มน่าจะได้แล้วนะได้แล้วนะครับ
อึ๊บ
หนูยิ้มจะหยิบผีเสื้อเป็นเค้กผีเสื้อ
อึ๊บแม่ปุ๋ยช่วย หยิบแล้วมาวางจานตัวเองเลย เสร็จแล้วค่ะ แพนเค้ก
แม่ปุ๋ย
ผีเสื้อของหนูยิ้ม
บอ ไฟให้หน่อยนะเพราะยังต้องใช้เวลานาน
โอเคเบาไฟค่ะเบาไฟก่อนป๊าป๊าเบาไฟ
อ่ะ เบาไฟ
โอ้ยหนูยิ้มสวยมากเลยอ่ะเนาะ
ยังจะเอารอบๆก่อนตัวพึ่งก่อน
เอาเลยค่ะไม่ต้องบีบมันจะไหลลงมาเอง
อ่ะ อ่ะจับอย่างนี้วาดผึ้งวาดรูปทรงยังไงคะ
หนูแย้ม ลองดู
วงกลมก่อน
เดี๋ยวนิ่งๆก่อนค่ะนิ่งๆเดี๋ยวมันขาด
วงกลมโอเค
อย่างนี้ถูกไหมคะ
แล้วก็ทำหนวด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 
อ่ะหนวดตรงไหนคะ
วาดเองเลย
ตรงนี้
อ่ะฮะแม่ปุ๋ยจะช่วยประคองมือ อ่ะฮะ
แล้วก็ปีก
อือ อือ
แล้วก็ขีดตรงนี้
สีดเดี๋ยวก่อนนะคะ
ขีดตา
เดี๋ยวก่อนค่ะหนูย้ำต้องใจเย็นๆค่ะ
ตาอยู่ไหนอ่ะ
ขีด
ค่อยๆลากมา
เอาตาให้หน่อยตาอยู่ตรงด้านหน้านะเนี่ยด้านหน้า
ตาสีอะไรคะ
ตาสีฟ้านั่นแหละ
พอ
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะคราวนี้ลองทำเองดูสิ
ระวังตรงนี้ดูนี้
เหลืองตรงนี้ แย้มทับได้
ทับไปเลยทับไปได้
ยังไม่ทับ
แล้วถ้าได้ไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นรูค่ะ
มันจะเป็นรูลูก
ทับไปเลย
ทับไปเลย
โอเคค่ะ
แล้วก็เหลือง
บีบเลยปรู๊บเลย
บีบไปเยอะเลยค่ะบีบไปเยอะๆเลยบีบปรูดลงไปเลยลากลงไปเลยอย่างนั้นแหละค่ะ
อย่าให้หนามเกินแค่นั้นเอง
บีบ บีบแล้วก็ลากลงไป
แล้วก็ชมพู
อ๋อไม่สลับ
ชมพู ได้ค่ะ ตรงนี้เติมอีกหรือตรงนี้ค่ะเพราะว่าแม่ปุ๋ยพยายาม
อ่ะปีกมาละปีกมาละใส่น้ำผึ้งหน่อยราดน้ำผึ้งอ่ะอร่อย
โอ้ยสีม่วง
ว้าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว โอ้ยลื
ปุดๆนะ
เธอทำอะไรอ่ะ
มทำตรงแหลมๆด้านหลัง
อ๋อก็ใส่เพิ่มได้ค่ะสีอะไรคะสีเหลืองเหรอคะ
ระบายข้างในด้วย
ใส่ข้างในด้วยค่ะเร็วๆเดี๋ยวสีมันจะละไอ้นั่นแล้วสีมันจะมาหากันแล้ว โอเค อู้
โอ้ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไร โอ้สีเข้มแล้วค่ะหนูแย้ม
หนูแย้มมาเร็วหนูแย้มดูหนูแย้ม
แล้วนี้เลยแนว
โอ้ยมันโอ้ย ต้องหนวดมันน่ะมันยาวอะทำไงดีอะ
อ้าวกลับหนึ่ง
มันไม่ได้
สอง
อะแบบเดี๋ยวแป๊บนึงยัง
เอาเลยค่อย
อันเดียวก็พอเดียวก็พอไม่
เอาไม่เป็นไรเอาตัวมันก่อน
เดี๋ยว หนึ่งสอง โอ้
ว้า
เดี๋ยวเติมหนวดก่อน
ว หนวดหักอุ้ย
มาเย็บจะกินหนวด
เติมเนี่ยเพิ่มต่อได้
อันนี้ตามใช่ไหม โอ
ตร้งนี้คือตามันค่ะตรงนี้คือลายเส้น อันนี้คือปี้ก
โอ น่ารัก
หากใครอ่ะที่อยากทำเหมือนหนูยิ้มแย้มก็เพียงแค่ไปซื้อแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปผสมไข่ที่บ้านแล้วก็นมสดแค่นี้เองค่ะ
ไม่มีเครื่องปั่นก็คนมือก่อนก็ได้
ใช่ค่ะ
ก็แค่พลิกมาใส่เลย
หนูแย้มจะสุกแล้วนะหนูแย้มวะใส่วางเองเลยค่ะหยิบเลยหยิบไม้ตรงนี้เลยแล้วก็วางเองเลยค่ะ อึ๊บ โอ้
โอ้ย
ตายแล้วหนวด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 หายโอเค
หนวดหาย
ผมอยากจะพลิกขอบน้อนเป็นนอน
วางเลยค่ะ
อ๋อน่ารัก
หนูเหมือนกับหนู
น่ารัก
อ้าหนูเอาช็อกโกแลตมา
เฮ้ย
หนูยิ้มกินหนวดเหรอ จิ้มช็อกโกแลตไปละ อร่อยไหมคะ
ดู
เลอะเทอะเลยพ่อบอมยิ้มแย้มมาดูพ่อบอมจะวาดรูปอะไรนะ
นมข้นคือของโปรดของหนูแย้ม ขออีกไหม ขอได้ไหมรอของพ่อบอม
โอ้โห
โอ้ที่ผ่าน
พ่อต้องเร็วๆนิดนึงนะไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้
ไม่ เอาไม่ให้
เอาละดูนะบอมกำลังวาด
ถ้าเพื่อนกินไม่หมดก็จะแบ่ง
วาย จะดีไหมเนี่ย
อะไรอะ อะไรอะลองดูลองดู
อะไรอ่ะ
ว้าวอะไรอ่ะ โอ้มีวาดวงกลมไหมนะ นี่ถ้าใครดูนะคะก็ถ่ายด้วยนะคะว่าพ่อบอมจะวาดรูปอะไรนะคะ โอ้ยอะไรอ่ะ
นกอะไร นกฮูก
จริงเหรอ
จริง
โหพ่อบอมจะพลิกกลับได้ยังไงแผ่นโตโต
เออ
หนูย้ำจะชิมอันนี้หนวดมันนะคะ แล้วก็
ได้ค่ะยิมเช็คแล้ว
เป็นไงบ้างคะ จิ้มน้ำผึ้งอันนี้น้ำผึ้งนะคะ
เหนียวมาก
เหนียวมาก เป็นไงบ้างอร่อยไหมคะ
อร่อย
มาดูพ่อบอมบ้างโอ้พ่อบอมสวยเลยอ่ะน่ารักมาก
เห็นไหมว่าสีเดียวกันนะ แต่ใส่ต่างเวลา สีมันก็จะเปลี่ยนไป
โอ้ย
นกฮูกหรือเพนกวินเนี่ย
กูกู นกฮูกจริงๆด้วยเดี๋ยวอยากดูตอนนี้อยากดูแล้วอะค่ะว่าข้างหน้านกฮูกจะเป็นยังไงโอ้ยตื่นเต้นนะของพ่อบอมชิ้นใหญ่อุ้ยหลุดมาแล้วนะตอนนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่าพ่อบอมจะกลับด้านได้สวยงามหรือเปล่า
หนีไปอยู่ฝั่งนู้นกับแม่ 1 2
จ้า ว้าวน่ารักขยับลงมาขยับลงมาน่ารักนกฮูก
พอเสร็จขอหัวนะขอฉีกหัวนะพอเสร็จ
อุ้ยสีสวยเลยอ่ะอุ้ยอย่างกับเด็กเด็กเด็กอะเบบีอะโอ้
โอ้
ตายแล้วหางขาดไม่ใช่หางขาดสิ หูขาดอุ้ยร้อนเลยอะโอ้โห
พลิกไปพลิกมา และ
ได้แล้วนะคะ
ได้แล้ว
แช่แด ว้า
ยังขอทำ
วน่ารักอุ้ยไม่ทันไร หูขาดไปสิแล้ว
ขอชิมหน่อย
จะหั่นใช่ไหมคะหนู
เนี่ย
อ๋อกินได้เลยค่ะ
ย้ำจะหั่น หนูย้ำจะกินส่วนไหนคะ
จะเอา ทั้งตัว
เอ้ยทั้งตัว
ขอกินแล้วก็ทั้งหัว
ทั้งหัวด้วย
อ่ะหนูยิ้มทำต่อ
ขอทำด้วย
อันเล็กๆก็ได้ฮะ
โอเค ได้ค่ะ เอาแล้วนะของหนูยิ้ม
ขอยืมป้ามือ
เฮ้ยหัวใจง่ายอ่ะ
โอ้โห
ทำไมใหญ่อย่างนั้นอ่ะ
โอ้ยเป็นสองชั้นเลยเหรอใส่อีกสีเล่นสีเลยหนูแยะหนูยิ้มใส่คนละสีเลยสวยมากอ่ะ
ขอยืมหน่อยขอด้วย
โอ้เหมือนมีหัวใจสองชั้นน่ะของหนูยิ้มอ่ะ โอ้ของเขามันก็หัวใจเว้ยน่ารักมากอ่ะหัวใจสีฟ้านี่หัวใจสีเหลืองของหนูแย้มหัวใจสีม่วงอยู่ตรงนู้นเลยโหเต็มเลย
ม้วนๆสวยไหม
สวยมากเลยค่ะหนูยิ้มหนูแย้มกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่าช่วงนี้โควิดเนาะก็เลยหากิจกรรมสนุกสนุกทำกันใน
เห็ด
อะไรอ่ะ
ครอบครัวนะคะทำได้ง่ายๆด้วย
เห็ด
โหหัวใจ
โอ้ ของหนูยิ้มน่ารักมาก โอ้หนูแย้ม โอ้ตัวนี้คือมันรวมนะคะโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะดูสิน่ารักมากเลยโหหนูยิ้มมองอย่างเงี้ยแม่ปุ๋ยมองนึกถึงสตรอเบอรี่เลยอ่ะพ่อบอมตัวนี้เป็นตัวสตรอเบอรี่นะคะตรงนี้เป็นเหมือน
สีม่วงยังไม่ได้ใส่เลยใส่ มีใครทำจุดหรือเปล่า
ตรงนี้เป็นเหมือนแบบ
แย้
ก้านมันนะคะ
ได้ละ
ขอยังดูยัง
ว้าย
อุ้ย
โอ้โหพ่อวาม
ถ้าเราดิ้นมันเลอะเลย
เลยอ่ะยังค่ะยังค่ะยังค่ะ
ยังไม่สุกยังไม่สุกอันนี้
เดี๋ยวยังดูนะ หุยน่ารักเอาลุ้นลุ้นลุ้น
พลิกกลับไปที่เดิม
1 2 เย้
เย้
โอ้โหเอาใจช่วยนะคะหนูแย้มชอบไหมคะ
ท่านจะทำหนึ่ง
กิจกรรมนี้สนุกไหมคะมาตักใส่จานเลยตอนนี้มันสุกแล้วนะคะ
ว้าว
โอ้หัวใจสองสีของหนูยิ้มหนูแย้มตักละ โอ้โหตรงนี้กรอบแน่เลยพ่อบอมลองชิมดูสิคะ
กินเลย
อุ้ยถ้าเราทำแบบ
เดี๋ยว
กรอบๆดูซิบางๆดู
บาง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 
เดี๋ยวพ่อบอมขอลองทำดู
หนูยิ้มก็จะทำรูปนึงและหนูแย้มก็จะทำรูปนึงนะคะแบ่งครึ่งกันนะคะเป็น3ส่วนนะคะ แย้มต้องจับตรงนั้นด้วยนะตรงปลายตรงนั้นด้วยค่ะ
ตะปู
อันโนน อ๋อพ่อมจะทำยังไง
นั่นแหละจะทำให้มันเชื่อมกัน
ดูพ่อบอมนะอ๋อหนูยิ้มก็จะทำเหรอคะทำแบบบางๆเหรอคะหนูยิ้ม โหหนูแย้มคืออะไรอะคะ ทำไมมันเชื่อมต่อกันหมดเลย
ขอนตอกตะปู
โอ้
<laughs>
เอ้ยหนูแย้มเด็ดอ่ะของหนูแย้มอ่ะโอ้
บางเกินด้วย
ดูสิ
บางเกินด้วย
เละตุ้มเป๊ะเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลับด้าน
เนี่ยอันที่หนาๆก็กบไปที่บางเร็วๆ ของพ่อบอมน่าจะได้แล้วมั้งหน้า
ว้ายตอนนี้มันไหม้แล้วพ่อบอมพ่อบอมมัน
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ ปิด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 
เป็น พ่อบอมจะทันไหมมันเกรียมแล้วตรงนี้อ่ะ
หนึ่งสอง
นี่ของพ่อบอมโอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ของแกบางมาก
โอ้ของแย้มตรงนี้ด้วย
ตัดออกก่อน
เดี๋ยวหนึ่งสอง
ของหนูแย้มใช่ไง โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ค่ะ
นี่มัน
สวยเลยอ่ะ
เคฟญี่ปุ่นชัดๆ
เคฟญี่ปุ่นใช่ใช่เคฟญี่ปุ่นค่ะโอ้ยเกือบไปแล้วดูสิมันเริ่มเกรียมแล้วโอ้แป้งบางกรอบเลยนะคะบางมากดูสิยังกับกระดาษเลย
ไหนดูกัน
เอาชิ้นหนึ่งก่อนชิมดูก่อนไหม
อ่ะชิมดูชิมดู
ลองชิมดูก่อนหนูแย้ม
โหยังกระเคฟเลย
เออใช่ใช่
เห็นทะลุเลยอ่ะลองดูลองดู
อ่ะกัดดูสิกรอบไหม
ลองกัดดู
เอา
เฮ้ยจิ้มนมข้น
จิ้มข้น
โอ
ว้าว
้ อร่อยไหมคะหนูแย้มจิ้มช็อกโกแลตแล้วก็ เป็นไงหนูยิ้ม อร่อยอร่อย
บาย
อร่อยอร่อยเหรอ นี่โอเคสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มก็ได้ลงมือทำสนุกสนานนะคะที่สำคัญคือเขาได้ลงมือทำด้วยตัวเองโอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย